ชอบมากเลยค่ะเวลาที่แม่เมย์เนี่ยได้อยู่กับดอกเก๊กฮวย ดอกมันหอมมหัศจรรย์ชื่นใจมากเลยนะคะ ตื่นขึ้นมายามเช้าๆฟังเสียงนกร้องเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ยศครับ ยศกินข้าวยัง
ปีนี้แม่เมย์กะจะเพาะพันธุ์ดอกเก๊กฮวยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะดอกเก๊กฮวยเนี่ยเป็นดอกไม้มหัศจรรย์สำหรับแม่เมย์เลยนะคะ ที่ดอกเก๊กฮวยเนี่ยมหัศจรรย์สำหรับแม่เมย์เนี่ยเพราะว่าดอกเก๊กฮวยเนี่ยมีความหอมตั้งแต่รากใบยันดอกเลยค่ะ ทุกครั้งที่ได้ย้ายต้นกล้าหรือว่าได้รดน้ำต้นเก๊กฮวย มันจะรู้สึกหอมสดชื่นไปทั้งหมดเลยค่ะ และดอกเก๊กฮวยเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยนะคะ ของแม่เมย์เนี่ยเอาใส่ตะกร้าเอาไว้เพื่อที่จะเพาะพันธุ์เยอะๆค่ะ ต้นเก๊กฮวยเวลาที่เราปลูกใส่ตะกร้านะคะ มันจะออกตามตาตะกร้าทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะเพาะเอาต้นพันธุ์เยอะๆเนี่ยแนะนำให้ปลูกในตะกร้านะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกในกระถางค่ะ เพราะว่าในกระถางเนี่ยต้นเก๊กฮวยไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ค่ะ เก๊กฮวยของบ้านแม่เมย์เนี่ยเป็นเก๊กฮวยออร์แกนิก 100% เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ให้แต่น้ำนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้วัวเท่านั้นเองค่ะ รอติดตามไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ไม่รู้ว่าเก๊กฮวยของแม่เมย์เนี่ยจะต่อยอดไปสักเท่าไหร่ค่ะ ดูแลต้นไม้เสร็จแล้วก็ต้องมาดูแล daddy ต่อค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะแม่เมย์ก็ต้องเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าให้ daddy ค่ะ เพื่อที่จะให้ daddy เนี่ยสบายตัวนะคะ ชีวิตคนเราแต่ละคนเนี่ยมีความเหน็ดเหนื่อยไม่เท่ากัน แต่ละคนมีภาระหน้าที่ล้วนแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เรามีเหมือนกันคือลมหายใจนะคะ